ป๊าด เยอะอะไรขนาดนี้เนี่ย แม่สบายจังเลยนะ นี่ฮะเป็น แมงกะพรุนนะครับผม ลมคิดว่าใช่นะ ลมก็เพิ่งเคยเห็นตัวเป็นๆครั้งแรกเนี่ยครับ อุ้ย สุดยอดอะ ว้าว ใกล้มากเลยปูปูปูกำลังจะเข้ามา เข้ามาแอบมองแอบมองแอบมองยังไงเข้ามาดิ นี่นะฮะ นี่นี่อีกหนึ่งตัวนะครับ แมงกะพรุน ว้าวตัวใหญ่มาก ฮัลโหล นี่เขาแบกหอยนะฮะนี่ ยอดนะฮะ นี่ อือ ยอด นี่นะฮะ ด้านล่างนี้เป็นปูที่หลบแดดอยู่นะฮะทั้งนั้นเลย โอ้ ดู ป๊าด เยอะอะไรขนาดนี้เนี่ย แม่สบายจังเลยนะ ว้าว นี่อีกหนึ่งตัวนะครับแมงกะพรุน ดู นี่คือมาหาหอยหรือว่ามาล่อนทองกันเนี่ย เหมือนล่อนทองไงก็ไม่รู้ <laughs> โอ้ดูแต่ละคนนะฮะแบบว่า สีสันแบบ colorful มากแบบเขียวเหลืองแดงเต็มกันไปหมดเลยฮะแบบสุดยอดมากเลย
แน่นอน
colorful นะฮะ
กลัวหาย
<laughs> คือแบบว่าสวยงามมากนะครับ